สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับจุกน้อย Channel ช่องที่ว่าด้วยเรื่องสัพเพเหระ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ผมเองกำลังให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปคลิปนี้นะครับ ผมอัดไว้นานแล้วนะครับ ตอนที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่ร้อยเอ็ด ไม่ใช่นะครับ L A นะครับ Los Angeles California แล้วก็ไปที่ซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตั้งแต่เมื่อกลางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม Universal Studio ของ hollywood นะครับ ของที่นั่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเองเนี่ยเคยไป Universal Studio ที่สิงคโปร์มาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะครับ เครื่องเล่นต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเหมือนกันเลยแหละครับ เพียงแต่ที่เนี่ยเนื้อที่อาจจะใหญ่กว่าที่สิงคโปร์เยอะมากนะครับ จริงๆเนี่ยไปเที่ยว Universal เนี่ยวันเดียวเนี่ยไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างได้ครบนะครับ เขาก็เลยจะมีทั้งตั๋ววันเดียว ตั๋วอาทิตย์ ตั๋วเดือน เอออันหลังนี้ไม่มีนะครับ ถ้าถามผมว่าค่าตั๋วกี่ดอลลาร์เหรอ เออผมเองก็จำราคาค่าตั๋วไม่ได้แล้วนะครับ ทีเนี้ยเครื่องเล่นที่เนี่ยก็มีมากมายหลากหลายแบบนะครับ ที่ผมเองเนี่ยประทับใจมากที่สุดตั้งแต่ไปเล่นที่สิงคโปร์มาแล้วเนี่ยก็คือ Transformers The Ride สาม ดี นี่แหละครับ คือว่าเราเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งในรถนะครับ แล้วก็จะมีเขาจะให้แว่นตาสามมิติมาให้เราใส่นะครับ แล้วรถก็จะแล่นพาเราเนี่ยไปรอบๆนะครับ ก็อย่างไรก็ตามก็ลองไปชมคลิปกันดูเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เสียงผมนี่ดังมาก แล้วก็ดังอยู่คนเดียวด้วยนะครับ อย่างไรก็อย่าด่าผมแรงนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับผม
You guys find out so anyone sees trouble?
ตื่นเต้นจังเว้ยตื่นเต้นจังเว้ย สุดยอดนะ
He's after the Allspark!
โอ้โหเว้ย
No! We gotta catch him!
บาบาบี
Behind you! Got it! Mission
เออ
Come on! Let's get out of this city!
เฮ้ย
Autobots, roll! I bet.
เอ้ยเย้ โอ้ my gosh สุดยอดอะ เฮ้ย
Hey, recruits, maybe a little warning for me next time?
เอ้ย
You can't escape Megatron. Reverse thrusters! Full... How do we find a way out of here? Wrong way! We're trapped!
โอ้โอ้
Your planet belongs to me. Take cover!
เอ้ยจะรู้ เพ่งร้อนเลยเว้ย
Escape route. Wait, something's wrong.
โอ้ยโอ้ย
Damn it.
โอ้ย
Where's Cortex? We need cover. Hold on.
โอ้โอ้ my god โอ้ shit
Side swap. Rookie! Hey, just get you with this patient. We got it. Smoke
โอ้ย
My gun's jammed. Get it!
โอ้โอ้เฮ้ยเอ้ยโอ้
It's him again. Activate battle shields.
เอ้ยเอ้ย
We're hit.
เอ้ยจ้า
Hold on.
เอ้ย
Brace yourself.
เอ้ย
Everybody okay?
โอเค
Gotta find a way down. Lock them in.
Cowards run, heroes fight.
โอ้
Your war is with me.
Lock them in!
Protect the Allspark.
Just draw me in. We're on our own. What do we do?
Beg for mercy. Never.
No more running, recruits.
โอ้
He wants the Allspark? He can have it! Oh no!
เออขอบคุณมาก
Evac, report in. Your bravery saved the planet. Well done, freedom fighters.
Way to improvise, team. Thanks for meeting the challenge. Let's head on back.
เป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อนๆ สนุกกันไหมครับ หรือว่าผมสนุกอยู่คนเดียว <laughs> คือกลับมาดูคลิปนี้ทีไรนะครับรำคาญเสียงตัวเองมาก <laughs> มากนะครับ คนนั่งข้างๆก็คงรำคาญผมเหมือนกัน เอานะตอนนั้นมันแบบว่าตื่นเต้นนี่นา สุดท้ายครับผมก็หวังว่าคลิปคลิปนี้นะครับ จะทำให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็ได้รับชมประสบการณ์ร่วมกันไปกับผมด้วยนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมจุกน้อย Channel เรื่องสัพเพเหระ มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ขอบคุณครับ